สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดา ได้จัดพิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรม และครอบครัว ประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพิธีจุดชวาลบุญ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรชัชมน แก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ กัลยาณมิตรนที กัลยาณมิตรแดนธีระ ตั้งพิสุทธิพงษา กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรม และครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ และกัลยาณมิตรโดนัลด์ โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทสรรเสริญและพิธีวางดอกไม้ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น คณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางวัดพระธรรมกาย โดยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดา ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนมีนาคมค่ะ